ค่ะ และวิธีการเขาจะมีคือยากเรียนแบบยากเพราะว่าวิธีการแบบสบตาผู้คนจะไม่ปกติ จะแบบว่า เวลาอยู่บนเวทีอย่างเงี้ย จะเป็นคนที่มีตาหลุกหลิกมาก โดยธรรมชาติของเป็นธรรมชาติของหยก
เหมือน
ใช่
แล้วกูให้เหมือน
มันจะเป็นแบบ
เวลาใส่รองเท้าส้นสูงทำไง
กูให้เหมือนทำอะไรอีก
เดิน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 หน้าต้องเซ็กซี่เขา inner เยอะนะหน้าเซ็กซี่นะ
ได้ดูได้ดูได้
งั้นเป็นโก
หน้าเซ็กซี่มาก
งั้นเป็นโกลิ
รู้ว่างงง
โอ้ใช่ใช่ใช่
เอาไหมวะ
ของหยกวี23ค่ะ
เน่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 
โหยากว่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับเน่เร็ว
แบบนี้ก็ไม่ได้เป็นแบบเฮ้ยมันเร็วมากพี่เฮ้ยพี่น้ำฝังกี่มันนู่นอะไรนะ จริงดิ
ไม่เหรอ
เฮ้ยหลงขนาดนั้นทะเลสีดีชมพูดีกว่า เงี้ยแต่เนี่ยยากเพราะว่าเร็ว
ฮัลโหล
เออเน่เน่จะทำทุกอย่างเร็ว
เร็วมาก
พี่เทมบอกกับพี่เทม
พี่เทมยากอ่ะ
ก็พี่ดักเบียร์
ถังเดียว คือว่าอย่างนี้นะทุกคน เวลาที่เราจะทำอาหารเนี่ย
โอ้ย
ทำสเต็กใช่ไหมใส่นะใส่นะ มันต้องมีผักวาง ผักวางเสร็จ ขั้นต่อไปมะเขือเทศนี่เลย perfect โอเคนะ ตามนี้นะ ตามแผนนี้นะ
ใครนะถังเบียร์
นี่ทำสเต็กนะ หั่นนะ นี่ทำข้าวปั้นนะ แล้วเดี๋ยวรวมกัน โอเคป่ะ เดี๋ยว present เอง
หรือ
ฉัน
พร้อมครับ พร้อมครับเอาทุกคนมาทุกคนมา
หรือว่าสั้นๆคือเฮ้ยวันนี้เราได้เรียนฮิปฮอปอะสนุกกันแน่เลย
เกลียดเกลียดกันหรือเปล่า
พี่เทมพี่ถังอ่ะ
โอ๊ะมานี่ดิ
แล้วเวลาเรียกพี่ตองเรียก
พี่ถังอะ
พี่ตอง
พี่ต๊อบ
เอาพี่เทมเอาพี่เทม
พี่ถังพี่ถัง
พี่เทม
พี่ถังอะพี่ถังอะ
เห็นฟ้าอะไรเงี้ย
พี่ต้อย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 
ตองตอง
ไม่เรียกฉันอะไรเรียกฉันอะไร
มาม่า
เรียกมาม่า
สำเนียงไม่เหมือนกันนะแกมัมม้า
เออ
แต่ไม่ได้
มา
ไหนก็ประโยคเดียวเนาะพี่ถังจะเรียกไงอะ
พี่ถังพี่ถังพี่พิมมาม่าเอาไปเลยขอบคุณมาก
เล่นแบบพี่บีมเนี่ย
โอ้ยากอ่ะ
บีมวี
เอาแบบพี่บี
ไม่แต่บีม
เรียนแบบบีมแม่มีเมียหนึ่งสวัสดีครับบีม
บี
15
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องช้ากว่านั้น
เล่นต้องกวาดเลย
สวัสดีครับ
มานั่งอยู่ข้างๆนั่งอยู่ข้างๆอยู่ข้างๆแนะนำตัวบีมแนะนำตัว
สวัสดีครับ ผมวีบีมวี
ไม่ใช่พี่บีมต้องช้ากว่านั้น
สวัสดีครับ ผมบีม V10
น้ำเลย
กินอะไรไม่ตั้งแต่เช้านี่รู้หมดเลยอ่ะ
แล้วเวลาพี่บีมเต้น popping
เล่นใหญ่ เล่นใหญ่
โอ้แบบต้องมีเส้นเลือดต้องมีเส้นเลือดตรงนี้กัน
ออกมาเต้น
เอียมา
ไม่ใช่บุคคลที่สามนะเพราะทุกคนนั่งอยู่นี่หมด
โคตรใหญ่อ่ะ
ไม่ใช่
ออกมาเต้นที่หน้าแดงก่ำ
หน้านี่
เต้นหัวจะระเบิด
หัวจะระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยเหินฟ้าเหินฟ้าทำไงคะเหินฟ้า ง่ายมากเหินฟ้าท่านี้
เรียนแบบพี่
คิ้วคิ้วคิ้ว
เนี่ยอันนี้
ไม่เป็นพี่ถังพี่ถังพี่ถังชอบ
พี่ถังพี่ถัง ออกเอียงคอ
ต้องอย่างนี้ด้วยต้องแบบนี้
ไม่
นี่ของจริงของจริง
คอ
แล้วเวลาชอบเลื่อนอะไรต้องแบบใกล้ๆเลื่อน
ใช่เอ้ยเหมือน
เลื่อนใกล้ๆเวลาเลื่อนโทรศัพท์อ่ะ
พี่ตองเร็ว
เฮ้ย
ทำไมไม่มีใครพี่แต่งไทยอ่ะ
แต่งไทย
แต่ไทยไม่ค่อยทำอะไรอ่ะ
เต้นไทยเขา
ไม่ทำอะไรเลยแต่ไทย
เจ๊เจ๊เจ๊หนูเจ๊ มันทำอะไรบ้างวะเจ๊
ทั้งวันอะเจ๊อย่างเดียว
เฮ้ยเจ๊
นั่งอยู่เฉยๆ
นึกจะ stretching ตรงไหนก็ทำเมื่อเช้านั่งกินข้าวนี่ stretching คนเดียวตรงนี้ค่ะมันใช่ที่ไหม
เปิดมาปุ๊บ
stretch งงมาก
สี่ห้องหัวใจ เบิดมือวัน
ขยันขยันทั้งขยัน
น้องมุกน้องมุกน้องมุก
ไม่เอาท่านอนนะ
ค่ะก็
เอาท่าแบบ
ก็
ไม่เอาตอนพูดเลย
เฮ้ยลงลง
ไม่มั่นใจ
ไม่เอาไม่เอาตอนนี้ไม่เอาตอนนี้เอาตอนอื่น
เอาท่าไม่บ่อยไม่บ่อย
ก็เวลาเจอผู้ใหญ่
ก็
ก็ค่อยแน่ใจอะค่ะ อะไรบ้างก็ทำเต็ม
บิดด้วยบิดบิดบิด
ครูบอกว่าให้หุบยิ้มนะคะได้ค่ะ ค่อย ชอบตัวเอง
โอ้ยากเลยครับ
ก็ชอบค่ะขอพารา1 เม็ด
คุณลง จะหาก๊อปปี้ไหมก๊อปปี้หมดทุกคนแล้วตอนนี้
ก๊อปปี้เป็นหมดเลย
ก๊อปปี้หมดแล้ว นักล่าฝัน
โอ้ยากอ่ะ
ได้หนูทำ
อย่าบุคคลที่สามไม่โอเค
เร็ว
เอาอยู่นี่
ไม่ใช่นั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่เป็นไร
ผมว่าทางได้อะไร
แต่งไทยเดี๋ยวดิทำอะไรบ้างวะวัน
อ๋อไม่ต้อง
ยากเหมือนไหมครับ
เฮ้ยยังไม่มีใครก๊อปปี้พี่เทมเลย วันที่พี่เทม Footloose วันแรก
ไม่เวลาพี่เทมเลยพี่เทมมันชอบสะบัดขา
Again again Footloose คือเทมไม่รู้ทำอะไรต่อ
เทมแบบ เทมแบบนี้คือแบบเทม
เอาตอนร้องเพลงง่ายสุด
เลยตา
เวลาร้องเพลงไม่เทมจะแบบ เวลาเพลงเร็ว
เอา
เวลาเพลงช้าก็จะแบบ
นึกว่า
ไม่งานไม่ค่อยลอยนะแต่แบบไอ้นี่ไง
ดังไหมดังไหม
ใจมีรัก ขอบิน บินไปไกลแสนไกล
เฮ้ยตามไม่ตกขนาดนั้น วิกกับแตงโมเป็นเหรออ๋อประโยคแรกประโยคเธออยู่ไหนประโยคแรกขึ้นมาอะไรพี่เอ็ม
ฉัน
อ๋อ
ที่รักฉันอยู่นี่ ที่รักฉัน ตามองบนตามองบน
น้ำผักเลยน้ำผักน้ำผัก
ในดารา
คือแบบเธอก็ดีใจมากที่แบบมีครอบครัวหนึ่งอันที่เมืองไทย คือรู้สึกแบบ รู้สึกดีมากเพราะว่าเทมก็เพิ่งมาอยู่ที่เมืองไทยได้ปีกว่า ก็เพิ่งเลยแบบอาจจะยังไม่ได้รู้จักใคร เทมมาครั้งแรกเทมก็คิดว่าคงไม่มีใครโหวตเทมเพราะว่าเทมไม่มีเพื่อน
ไม่เขาไม่เคยโหวตเทม
ไม่มีใครโหวตเทมเพราะว่าเทมไม่มีเพื่อนเลย คือแบบ เทมก็ยังตอบคำถามตอนแรกที่พี่เขาถามเลยว่าเทมคงตกรอบเป็นคนแรก <laughs> ซึ่งแบบมันก็แบบคือเทมก็รู้สึกว่าโชคดีที่มีครอบครัว AF อยู่หนึ่งอันนะ
พี่เทมชอบเพลงสไตล์ไหนคะ
ขอบคุณทุกคนมากที่รักเทมเทมก็รักทุกคนเหมือนกัน
พี่เทมชอบเพลงสไตล์ไหน
R&B
ชอบอะไรวะ
R&B
เทมก็ ชอบสไตล์ R&B ค่ะคือแบบมันก็แบบว่า
Star
Star R&B โอ้ยากมาก แล้ววันนั้นตอนแนะนำตัวที่เขาบอกครูให้3 นาทีอะจำได้ปะที่พี่อะไรมา ที่เป็นแขกรับเชิญมาที่เป็นผู้กำกับอะ
เออพี่ยง
พี่ต้องกิน
พูดจ้ะติดกันสามคำหลักๆ ภาษาอังกฤษพูดเลย
อ๋อแล้วแบบเวลาทุกคน
อะไรวะ แกแล้ว เออ
พี่ต้องกินหน่อย
ผมฝึกอยู่กับ British Navy ครับหน่วย Royal Marine
น่ะ
ร้อนอะไรรับ
โดน
รับรับเรา
ผมโคตรดุ เน่เน่โดนยัง
ทุกคนโดนหมดแล้ว
คือหนู
ชอบหงโยกสุดอะจริง
เขาชอบจริงเหรอ
ชอบแบบไหน
ชอบเรียนแบบ
ใช่ไหม
แล้วอย่างอื่นอะ
เอาแล้วไงเมื่อกี้พูดว่าไง
โฟกัสให้ถูกจุดหน่อยพี่นัน
เมื่อกี้อะไรที่สุดอะ
ชอบหงหยกสุดอะอย่างงี้
ชอบหงหยกสุดอะ
โฟกัสให้ถูกจุดไง
ใช่ต้องโฟกัสให้ถูกจุด
โฟกัสที่จุดตรงไหนดิ
ฮะ
โฟกัสให้ถูกจุดใหม่ดิ
เดี๋ยวนี่ถามหน่อยนี่ผมไม่อะไรแบบ
เฮ้ยมาร์ค
ไม่ใช่
เว้ยอย่ามาเล่น
ร้อนนะ
ไม่ใช่ ดูวิธีการคือดัดไม่ใช่อะไรนะทำไมไม่ดัด
เรียง volume เฉยเรียง volume
เรียกว่าลูกความ
ไม่ใช่
ทำไมไม่
สีผมมาสวยนะ
สวยมาก
แต่ไอตอนดัดเอปลายเป็นยังไง
ปลายทำไมมันเป็นงั้น
ตรงนี้คืออะไร
มันยุ่งเลยเหรอ
นึกว่างูเกงกอง มาดูค่ะ โอ้มาแล้วไงมาคู่กัน
ไม่นางจะบอกว่านางไม่เป็นอะไรหรอก
เป็นไรบ้างกดบ้างกดบ้าง
ไม่เป็นอะไร ใครจะไปงอนอ่ะ
ไม่มีใครงอน
ใครจะมีงอนเรื่องอะไรสาระ
เออสักพักหนึ่ง
สักพักหนึ่ง
สักพักหนึ่งในห้องน้ำไง
ในห้องน้ำไง
ใช่สิ
คดีเกิดเพราะอย่างเงี้ยแหละสักพักก็เธอเป็นไรนะเธอเป็นไรอ่ะ
เปล่าไม่เป็นอะไร
เปล่าไม่เป็นไร
เจ็บเล็บอะเล็บมันแผลที่มือ
พี่ถังชอบผมจริงปะเนี่ย
เรียนแบบเขายังมีสำเนียงตัวเองเลย สำเนียงมุกยากมากพูดเลย ใครเรียนแบบได้เก่ง
ถ้าใครเป็น
พี่เดมลองเรียนแบบสำเนียงมุกดู
พี่เทมเรียนแบบมุกดิ
พี่เทมลองเรียนแบบ
พี่ถังน่าจะได้เป็น
พูดไทยก็จะรู้เรื่อง
อยากกินพาราเซตามอลอยากกินพาราเซตามอลมันปวดหัวมากเลย
มันปวดหัวมากเลย
ปวดหัวมากเลย
แต่นี่คือสำเนียงลำปางเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนียงลำปางไม่ได้พูดแบบนี้
เออ
นี่มุก
เอาแค่สำเนียงมุกกัน
แต่ก็รู้ว่าไม่ใช่คนกรุงเทพอ่ะ
ฮะ
จะกินอีกรอบแล้วนะ ฉันยึดเอาไว้แล้ว
ก็ครูคลาสไหนก็ไม่รู้คือก็พูดกับครูแล้วครูก็บอกว่าครูก็บอกว่า อันนี้คนที่ไหนเนี่ย คือครูรู้ว่าไม่ใช่กรุงเทพแน่นอน
อันอยู่ตรงนี้ไม่ลงไปเพราะทางมันเต็ม
เดี๋ยวพี่ดีจะมาปะ
มา ล้างจานไม่ได้
มาให้เราดูอันนี้ใช่ไหมดูรันเฉย
นี่เขา
มาให้เราดู
ๆมาให้เราดู
ยัง
จะพูดยังไงอ่ะ
ยังไม่
มาให้เราดู มาให้เราดู มาให้
ข้ามหายปวดท้อง
เลยไม่ใช่ไม่ใช่ต้องอย่างนี้นะ
เคยสงสัยว่ามันมา
ฉันไม่มีอะไร ฉันไม่มีอะไรเรียนแบบ
ปากฉันไม่ตรงกับใจ
ฉันไม่มีอะไรเรียนแบบ
เออแต่แบบทำยากนี่ เอาทำยาก เออมันคือแบบ
ต้องมันได้มันต้อง
แล้วน่าจะอินมาก
ตัวต้องโค้งด้วยไง ตัวต้องแบบ
เออแต่ชอบเพลงนะมาก
ตัวต้องโค้งอย่างจริง
สุดๆอะ
ต้องโค้งเลยเหรอ ดีนะจะไม่โค้งหลัง
ตกลงนี่คือรู้แล้วใช่ไหมว่าได้เป็น copycat
ไม่ ครูบอกว่า
อยากกินไอติม
อยากได้อะไรก็จะไม่ได้
เข้าใจไหม
ครูบอกว่าถูกค่ะ
อ๋อ ปรากฏว่าที่เราคิดว่าเราจะได้นี่คงไม่ อาจจะ
ครูบอกว่าอาจจะแบบว่า บทที่เห็นอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอะไรเงี้ย ก็คือพลิกอาจจะพลิกได้แต่ว่า ดูกัน เราไม่ได้ติดใจที่สีผมเธอนะมันสวยแต่เราติดใจที่วิธีการม้วนผมเนี่ย นี่
แต่มันเท่มากเลยนะ
พี่นันของนี้ไม่เขียนนะ
มันแบบ เหมือนในการ์ตูนอ่ะแบบ
พี่นันไม่เคยช่วยกันเก็บ
อยาก บ้างแล้ว
เทมอยากทำแต่เทมรู้ว่าเทมไม่เข้า
เลย
เทมว่าเทมทำสีผม
อย่าใกล้
ไม่มีสีไหนที่จะเข้ากับเทม
อาจจะมีก็ได้
คิดได้ไงว่าถึงแกกันนะ
ทำสีอ่อนไม่ได้
คิดได้ไงเนาะ
ทำแบบอาจจะได้น้ำตาลเข้ม
บ้า
ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วใช่ต้องเปลี่ยนทรงผมด้วย
หอมโดนหัวมันด้วยไม่ใช่อะไรหรอกจะอ้วกแตก
กินติมกัน
ลอง
เอ้ยหอมโย
ไปตอนหอมโดนหนังหัว
ไม่หนังหัวไม่เอา หนังหัวไม่เอา
โอ้ต้องโอ้โห
ไม่แล้วคอจะเขาเรียกอะไรแบบมีอย่างนี้นิดนึง
แล้วปากก็จะน่ารักปากก็จะแบบ
เหมือนไปอีก
ปากแบบน่ารักไงแบบเหมือนแบบ
ไม่เดี๋ยวเอ้ยเราลืมเรียนแบบคนวิธีการพูดของคนหนึ่งให้ทายว่าเรียนแบบใครดูนะ คือ บางทีมันก็เป็นเรื่องที่แบบพวกเราอาจจะไม่ได้คิดจริงๆ
พี่บีม
คือซึ่งแบบ ผมก็คิดว่า จริงๆแล้วการที่แบบทุกๆคนแบบ มาแบบว่ารวมกันเงี้ยครับบีมก็ คิดว่ามันก็ เป็นอะไรที่ดีมากครับที่เราได้โอกาสมาครับบีมก็ รักคุณครูทุกๆคน เราจะพอจับข้อมือตลอดเวลา
มุกไม่กล้ามุกอายมุกไม่กล้า
ไม่เรื่องจริงเรื่องนี้
ตีไม่กล้า ตีเท่าที่หมดทั้งแรงที่มี ไว้กินยาก่อน
นี่ใครมุกนี่ใครดู
เดี๋ยวงอนเดี๋ยวงอน
พี่แฮมพี่แฮม
ดู
ไม่ใช่พี่ผมยอมแบบนี้ป่ะ
แล้วผมจะชอบกับปากเล็กๆ ใช่
ยังไง
ทำปากอย่างเงี้ย
เราร้องเพลงเหรอ กัดฟันเหล็กอย่างเงี้ย
โอ้ย
เฮ้ยเขาล้อกันเล่น
อยากเอาออกแล้วอ่ะ ไม่ได้กด
ไม่เอาสวยดีออกน่ารักเบลเบล อันนี้ไม่ได้ซบอะไรนะซบ
นี่คืออะไร นี่คืออะไร อายคนอื่นเถอะ
แกฉันไม่เคยใช้สะดือเลยไม่เกิดมา
เอ๊ะ ไม่เคยทำความ เอ๊ะ
เอาไปเก็บแล้ว อยากช่วยล้างจานนะ แกเดี๋ยวคืนนี้แกทายาให้หน่อยนะ ไม่ได้ คืออะไร
วันนี้นะเป็นหน้าที่ของเธอสองคนต้อง
เมื่อกี้
ยาพี่เบล2 เม็ดอันนั้นอร่อย เอ้ย ดีมากเลยอ่ะ
ลงใช่ปะ
แต่มันจะอร่อยด้วยนะ มันเหมือนน้ำยาบ้วนปากแต่อร่อย
อร่อยเหรอ